ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ มาจากสี่แยกไฟแดงชุมแสงขาเข้าแกลงนะครับ วิ่งมา แปด กิโลเมตร ก็จะเจอสี่แยกพงตะเอี่ยมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลยโรงเรียนพงตะเอี่ยมมาหน่อยหนึ่งครับ เราไปวัดระยะทางกันว่ากี่กิโลถึงที่ดิน
สามสิบหกไร่
สามสิบหกไร่ไร่ละสี่แสนบาทนะครับ ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับ
มีมีน้ำจากสระหลวงเลยครับ น้ำไม่ต้องกลัวเรื่องขาดเลยปลูกทุเรียนนี่
บ่อใหญ่มากครับ บ่อเป็นไร่ได้มั้ง
สระหลวงอ่ะเป็นของสระหลวงอ่ะ
บ่อใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวน้ำขาดทำทุเรียนได้ ไม่ต้องขุดบ่อในที่ ดูดน้ำลดทุเรียนได้เลย ทางไม่ดี
ที่ดินก็จะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ ก็วิ่งยาวตลอดไปเลยนะครับ จนถึงแปลงเลย ตอนนี้เราก็จับ จับกิโลเมตรอยู่นะครับว่า
ตอนนี้เข้ามาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดกิโล
จับระยะทางครับ หนึ่งจุดแปด แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สองกิโลแล้วครับตอนนี้
เอ้า เซฟแล้วไปไหนเนี่ย อ่าเย็นเย็น
สามจุดหกกิโลเมตร ที่ก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สามจุดแปด กิโลเมตรนะครับ เข้าจากถนนบ้านบึงแกงนะครับ
ครับมาถึง
มาถึงที่แปลงที่ดินแล้วนะครับนี่ครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ
นี่ครับเป็นเขตที่ดินเราถนนเมืองเรานะ
ถนนก็เป็นของเราครับบุคคลส่วนบุคคล
ถนนส่วนบุคคล
ตกไป ทางดีครับ
พื้นที่ ไม่ซับซ้อนนะครับ เป็นที่พื้นที่ส่วนตัว ติดสระหลวง เป็นสวนปาล์มนะครับ
สวนปาล์มครับ มีสระหลวงพร้อมครับ
มีบ้านพักให้ด้วยนะครับ
มีบ้านพักให้ด้วย
ราคาไม่แพงนะครับ ราคานี้
ไร่ละสี่แสนบาท
สี่แสนบาท เนื้อที่ทั้งหมด
สามสิบหก
สามสิบหกไร่นะ
ด้านหลังก็ติดทางสาธารณะ
เป็นทางสาธารณะด้านหลังด้วยนะครับ ใครกำลังที่กำลังมองหาที่แปลง ใหญ่ๆนะครับสามสิบ
โอ้ ร่มรื่นมากครับ
สามสิบหกไร่ร่มรื่น
เดี๋ยวเดินไปถ่ายทางนู้นหน่อยครับสระน้ำอันนี้สระน้ำอยู่ขวามือนี่นะครับ สระหลวง ไปเลยครับกว้างมากครับเป็นไร่เลยครับสระหลวง
ครับเราก็ ลงมาดูบ่อน้ำสระหลวงนะครับ เป็น สระใหญ่เลย น้ำไม่ต้องกลัวขาดนะครับ นี่ครับ เป็นของหลวงฮะ กว้างขวางนะครับ พื้นที่โดยรอบก็เป็นสวนปาล์มหมดเลยนะครับ สามสิบหกไร่ มีบ้านพักให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ ก็ใช้น้ำจากสระหลวงนี่แหละครับ อาจจะเป็นสวนปาล์มทั้งหมดเลยนะฮะ เข้าไป ด้านในนู่นนะครับ ทางเข้า สนใจมาดูที่ดินกับเราโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ มาเที่ยวมาชมกันได้ ยินดีพาเที่ยวพาชมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ